ในถุงครับ เต็มถุงนะครับ ได้กวนตัวนะครับโอ้โหตัวนี้
อืม
รุ่น สองสามตัวนะครับทั้งตัวผู้และตัวเมีย
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun.
มาถึงแล้วครับนักแสดงผมนักแสดงโดยไม่ได้รับเชิญ
เดี๋ยวเราจะล
<laughs> ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวเพื่อนผมจะชมปีนต้นไม้ต้นนี้ครับ ทักษะในการปีนต้นไม้นี่เก่งมากเลยครับ
พอพอเรียนลงครับ
แค่ทันเดินก็
ลื่นแล้ว
อึ้งทึ่งเสียว
อดทนได้เลย
เฮ้ยหวังเพื่อต้องหวังผล แต่ท่อเล็บเล็บพ่อนี่แหละจุยเนาะ พ่อจุยเนี่ยยกไว้เลยกว่า ตอนนี้ทอดพี่โพซ่าเนาะ
แมงกว
แมงด้วงเนาะ แค่ทันเดินก็เสียวนะครับ ดูครับ ขณะเพื่อผมดึงลงไปนี่ก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองนะครับ
หืมหืมหืมอะไรนะ ไม่ได้ช่วยนะกลางวันอย่างเงี้ย
ขณะเพื่อนผมเดินลงไปจะช่วยเหลือตัวเอง อันนี้เข้าป่าลึก หาง กวาง ตุยตุย โอ้ย ค่อยๆไปครับ
ตรงนี้ห่างจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองพัน กิโลเมตรนะครับ ไม่ได้สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอันนี้ห่างนะ คนขี่รถเลยหมอถูกเลย
เลยตื้อไป
หรอ
อาทานลงโอ้ย
ทางลงใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเลยลงอยู่ ไม่ไม่เดียว
<laughs> ไม่ใช่มันต้องลงไปข้างล่างนี่ มันต้องเดินอ้อมไปทางนี้ไงไปทางนี้แล้วก็อ้อมไป
ถ้าอย่างนั้นไม่เอา อันนี้มันก็
มีเพื่อนผมนำทางลงไปครับ ทีมงานปีนต้นไม้ครับ ห่างจากน้ำทะเลสองพันเมตร
เดี๋ยวสองพันโอ้ย
เป็นกระสอบสองบาทหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ใช่สองบาทก็คือสมสมน้ำหน้า
หัวสมบัติก็คือมากกว่าครับ ว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู โอ้
ถุงพลาสติก
ไม่รู้คืออะไรครับ เอามีดกรีดไหม ว่าน่าจะเป็นถุงขยะ ใช่ปะ
อืม
ถุงขยะแหละ
น่าจะเป็นถุงขยะ พอดีว่าเพื่อนผม
เฮ้ย โอ้แก้วเต็มเลย
เยียงกระดับระเบิดครับโอ้โหมีระเบิดด้วย
ระวัง
แตกไหมครับพี่
ไม่
ลองว่าย่างโดยต้องดู ค่อยๆย่างทีละก้าวต้องมีสติตั้งสติก่อนสตั๊ก
แล้วก็ละมาอยู่แบบคุ้มค่าไว้เลย
คุ้มไหมไม่กลัวใต้เราแตกทีนี้แหละ
อ๋อเมียนะ ละมาอยู่จ้ะ
เราต้องทำความสะอาดต้นใต้ต้นกัน
เอาละครับนายพรานเรา ผู้มีร่างกายผิวไหวและอ่อนเพลีย ว้าว ข้ามคืน
คืนนี้ก็ต้อง
นี่คือกำลังเคลียร์เส้นทางนะครับ
เส้นทางในการเข้าป่าลึก
เป็นยังไงบ้างครับ
ฝันโดนฝังเข็น
นึกว่าเปรี้ยวร้องซีดเลย เอาไงต่อครับ
ตัดต่อครับไม่น่าถาม โอ้สีสวยสดชื่น ชากินเนี่ย
โอเคครับตัดต่อได้เลย
ตั้งๆแบบนี้นะ
อันนี้คือเป้าหมายเรานะครับอยู่ข้างบน อันนี้เป็นต้นทิโพซ่านะครับ
หัวตาครับ
เอ่อ
ตอนนี้รู้สึกว่า
ไม่รู้ว่าภาษาไทยนี่เรียกว่าบักคอหรือเปล่า กูว่าบักคอนี่ไม่ใช่ภาษาไทยแล้วล่ะ
พอดีว่าเลือดออกเต็มมือแล้วพี่
มีเลือดด้วย ธรรมดาครับอย่าไปกลัว อย่าไปแคร์มันเข้าป่ามันต้องได้เลือดอยู่แล้ว
มกอะไรไม่รู้ครับเนี่ยมกหน่อยๆเนี่ย
เอาละครับตอนตอนนี้เราได้ครึ่งทางแล้วนะครับ
แต่คงไม่เจ็บ
เลยครึ่งทาง
เราจะได้กินมัน มันอะไรมันสรีระ
แถวนี้สูงมากนะครับ
ดูใช่ไหม ทำอะไรผิดดูครับ เดี๋ยวผมจะปีให้ดูเป็นตัวอย่างครับดูไว้ ทักษะในการปีนต้องถอดรองเท้าด้วยครับใส่รองเท้าด้วยอันตรายจริงๆเล็กครับถ้ากันเล็ก
ไปเลยก่อน หามุมดีๆแล้ว
หามุมจะกลัวจะร่วงเลย
นี่คือกำลังแซะเปลือกไม้นะครับ เพื่อที่ เอ่อเวลาปีนเท้าเราจะได้ไม่ลื่นครับ
ช่วงนี้ฝนตก ถนนลื่นครับ
นี่ครับทักษะ ทักษะได้เริ่มขึ้นแล้วครับ ทักษะวิชาเบา โอเคครับ ต้นใหญ่มากเลย ผมว่าคนตัวใหญ่อ้วนเลยนะครับ แต่ว่าต้นไม้ต้นนี้มันใหญ่กว่าอีก ข้างล่างนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ไม่ต้องกลัวครับ เขียวชะอุ่ม ปลอดภัย เนี่ยก็
อืม ปลอดภัย
อันนี้เหมือน
ไปไม่ได้แล้ว
อะไรเขาเรียกอะไรเหมือนตัวอะไรวะ เอ้ย ตัวสกังก็ <laughs> ตีต้นไม้เหมือนลักษณะของ ตัวสกังเลยฮะ
มันต้องสลิงนี้ด้วยวะ
โอ้ ขึ้นสูงมากนะครับ ดูครับ อันนี้โคน เรามองไม่เห็นโคนนะครับ เพราะว่ามันมีพวกหญ้าบังเยอะ เอาเนาะเนาะ เออ โบกไม้โบกมือเข้าไป
นี่ครับ
แล้วก็
ฮะ
ไม่ต้องกลัวนะ กูมีทุกช็อต โอ้ ได้แล้วครับหนึ่งกิ่ง บูม
พอแล้ว
โอ้โห
เอาอยู่ไหม
มาตั้งไกลมึงเอาแค่นี้เหรอ
<laughs>
นี่เป็นการหาผลไม้ที่ เอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้กินนะครับ เราจะทำการ ตัดบางบางกิ่งลงเพื่อที่จะเด็ด
เห็นกูไหม
ถ้าเราตัดที่โคนนี่ วันหลังหรือว่าในภายภาคหน้าแหละเราจะไม่ได้กินนะครับ เพราะว่ามันจะตาย ถ้าเราตอนกิ่งหรือตัดกิ่งอย่างเงี้ย เออเราจะได้กินอีก แล้วมันก็จะงอกขึ้นมาเรื่อยๆ แถมงอกเยอะกว่าเดิมนะครับ โอ้ยุงกัดแป๊บนึง
ถ้าเอาในงวดแล้วมันก็ตาย
โอ้ สุดยอดมากเลย
สูงพอด้วยพี่
ไม่รู้ที่รู้กูเสียวมากเลย ขนาดยืนเฉยๆยังเสียวเลยเนี่ย
มีอารมณ์เหรอ
แป๊บนึงนะครับ ภาพมันอาจจะไม่ชัดเราจะซูมออก
มีอารมณ์ใช่ไหม
นะครับ กิ่งใหญ่กำลังจะลงแล้ว โอ้ นี่กิ่งใหญ่นะ โอ้ม
พอยังครับ
ยังครับ
เอาอีกครับ
เอาอีกสักกิ่งหนึ่งพอ โอ้ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ยังยังยัง บอม
พอแล้วนะครับ
โอเค พอแล้วครับ เดี๋ยวจะแบกกลับไม่ไหว เราเอาเท่าที่เราแบกกลับได้ครับ ถ้าเราตัดลงมาเยอะเกินมันจะเป็นการเปลือง ทรัพยากรนะครับ เอาแค่นี้พอ โอเค ค่อยๆลงนะครับ ไม่ต้องรีบ
โอ้ยไข่กูโอ้ยวิดีโอ
นี่เขากำลังลงแล้วนะครับ
น้ำตาเช็ดหัวข้าว
ก็เชื่อดอเดียวประเดี๋ยวนี้เหรอ
อะไรละเดียวเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวมันจะไอ้หนักแกไปแล้ว
หรือไหนแก หรือเอ็มจะว่าแกวะ
นี่นะครับเดี๋ยวเราต้องลงไปเก็บเด็ดนะครับ
เอาอย่างครับโยหนึ่งสองสาม ตรงนี้มีมดครับต้องเอาแบบคล่องแคล่วว่องไวนะ
คงแค่ว่องไวระวังระวังจะลงเลยนะเว้ย มดกัด เอ้ยไม่ใช่มดยุง
ผมกำลังลงไปครับ
ไปหาอะไร
เป้าหมายเป้าหมายมีไว้พุ่งชน ส่วนเป้าคน มีไว้ทำอะไรเพื่อน
ฮะ
เป้าคนมีไว้ทำอะไร
โอ้ไม่รู้อ่ะไม่เคย
อ๋อไม่เคย
มันคืออะไรอ่ะพูดถึงอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลย
นะ ไม่รู้ไม่เห็น
ว่างๆสอนหน่อยดิ มีคอร์สได้เข้าไหม
เส้นทางลูกผู้ชายครับ โอ้ย
พวกผู้ชายปกติเขาไม่มากันหรอก
<laughs> คนบ้าเลย เฮ้ยหวานพืชต้องหวานผล
อือหือ ตอนแรกว่าเลยเอาว่า โอ้พอความมีที่เลยเลย
เคยมีกินสินะ อันนี้เรามันสวิละ เดี๋ยวเลยสิ เดี๋ยวมันจะหมดแล้วนะ
อะไรหมดวะเวลา
ไม่ใช่ผลไม้ โอ้โห แม่งยุงยุง ยุงไอ้ยุง
ก้อนเดนเนี่ยเดนเดนจุดจอดซ่ายะ
วันตาชั่วโมงเนี่ย ไหนชี้รสชาติดิ
ไหนวะ
เปรี้ยวหวานมันเค็ม
นี่ครับมาถ่ายใกล้ อ๋อ
เฮ้ย ไหนชิ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูเอาลูกไหนดี
ลูกสีเขียว
สีมันมีไหม <laughs> มึงเอาลูกที่มีดิ
เอามีไงลูกนู้นน่ะ
เอา เอาสีดำนี้นะ
เอาชิ้นสีดำไปก่อนครับ
โอ้ดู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 
อันนี้ไม่ไม่เปรี้ยวใช่ไหม
อืมอืม
มันหวานกูรู้
อืมหวานเจี๊ยบเลย สุดยอดครับ
แต่กินเปรี้ยวๆเออรุ่นนี้อ่ะ
นี่ อันนี้ลูกสีเขียวนะครับยังไม่สุก
<laughs>
อืมอืม เม็ดมันใหญ่ นี่ครับเขียวสดเลย
ไม่เหมือนของมึงเลยสองเม็ดเหมือนกัน
ของกูมันจะมี
ลักษณะอีกแบบ
คล้ายๆคล้ายๆถุงกาแฟไหม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ถุงหิ้วอ่ะ
อืมอืม
<laughs>
อืมโอ้อันนี้ของแท้ครับ
เปรี้ยวสุดยอด
บักข้อบักข้อ สุดยอด
ใส่เข้าไปในถุงครับ เต็มถุงนะครับ อ๋อยังเยอะเลย ก็ต้องไปเอากวานต่อครับ อันนี้อะไรกวานต่อยหรือว่าต่อยกวาน เห็นไหม ขยะต้นเลย
ยัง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 
โอ้โหเศษแก้ว
เต็มเลย
พวกนี้ทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่เป็นทางจริงๆ
โอเคได้เวลาแล้ว
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
พ่อพ่อลาดไงเนาะพ่อเดริเนาะ
หื
พ่อเดียวโอ้ฉุยแล้ว
มีเนี่ย พ่อพ่อเหรอ แล้วมันอยู่ตรงไหนอะ
นี่นี่ตาเดียว
โอ้อะไรกระเด็น
โอ้
มันไม่มีหามันคอกมั่ว
ไม่ได้ดาว เอาเอาเอา
ล่วงลงมาแล้วครับ อยู่ไหนครับเพื่อน
นี่ครับ
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
โอ้มีเขาไหม
มีครับนี่ครับ ไม่ใช่ควายนะครับแต่ก็มีเขา
เอามาเอามา
โอ้มึงอย่าดึงอย่างนั้นเดี๋ยวกูตาย
โอ้ตัวเดียวล่ะ
โอ้แต่เบื่อครับ
ไม่เคยเห็นสิบกว่าตัวแล้ว
โอ้ยเฮ้ย แบบมั่วกันไหมอ่ะ
ตัวเมียล่ะ เอามาดู ตัวอะไร
นี่ตัวเมียครับ
ตัวเมีย ผสมพันธุ์หรือยัง
เฮ้ยอย่าดึงอย่าดึง
แต่ไม่ใช่นิ้วกูเว้ยกูดึงได้หมดละ
ป๊าบนี่ตัวครับ
อืม ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ตัวผู้
มีข่าวไหม
มีแต่ว่าเขามีนิดเดียวตัวนี้
อืมปุ๊บอีกละ
เขาเสียเสียเลยนะ เฮ้ย มึงใจเย็นโอ้โห
มีข่าว
ผมพ่อน่าบุ๋ยบุ๋ย
เนี่ยได้กวนตัวนะครับโอ้โหตัวนี้
อืม
รุ่น สองสามตัวแล้วครับทั้งตัวผู้และตัวเมีย จุยจุย จุยดูเดี๋ยวยังไงมันมาเนี่ยในภาษาจีนเลยเหรอ หนึ่งกี่แกเหรอ เดี๋ยวได้จดได้ตาด้วยเหรอ ไปเพื่ออะไรวะ
เดี๋ยวเรียงก่อน
น้ำน้ำจิ้มสุกเด็ก ก็ กูว่ามึงเอาไปเฉพาะลูกมันพอแล้วมั้ง
เอาไปไงอ่ะ เด็ดอ่ะ
ได้ผลไม้แล้วก็ต้องกลับกันนะครับได้โชเฟอร์ดูโชเฟอร์ดูตาดิดูดัก ดักอยู่ ยี่สิบชั่วโมงครับ